เอาละครับ เดี๋ยวติดตามเกมความสนุกของมวยคู่ที่2ในวันนี้
ครับ
ฝ่ายแดงนี่ เพชรอันดานะครับ น้ำเงินเดชสุพรรณ ก็แสดงว่าเป็นเด็กสุพรรณบุรีนะ
ครับ
เมืองนักร้อง ช่วงชกดูได้เปรียบ
ผู้ตัดสินบนเวทีพี่ปะยุทธการแสงสี
ฮะ ครับ
ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านกติกาปิยวงศ์ดร.พิทักษ์ทองแผ่และสุรชาติใบสมุทร
มาแล้ว อะไรมารู้ไหมคุณนนท์ ฝนเริ่มแรงมาครับ <laughs>
กรรมการนี้นักมวยเก่านะเคยต่อยวันทรงชัยพี่ปะ โบนันซ่าเสากิจรุ่งโรจน์ เอาละครับยก
ซ้ายเจอขวาสนุกแน่นอน ซ้ายนี่ เดชสุพรรณครับ โดยเฉพาะค่ายนุ้ยสี่มุมเมืองในการทำมวยถือว่าเป็นที่ยอมรับของบรรดาพี่น้องคนมวยนะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นค่ายน้องใหม่ที่มีคุณภาพนะครับโอ้โห ตัดล่างของเพชรอันดา
ส่วนฝ่ายแดงนี่วันนี้ก็นำทีมมาโดยคุณเบนเกียรติทรงฤทธิ์ครับเขาซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์นะ
วันนี้ชก3คนครับเกียรติทรงฤทธิ์
ฮะ
เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงครับ
เรามาชมเกมคู่เดือดคู่ที่2ในวันนี้ ซ้ายกับขวาสนุกแน่นอนใครออกก่อนได้เปรียบแข้งขวาเตะติด
หัวหน้าคณะเพชรอันดาครูรุตแหวนเพชรครับก็มา ยืนให้กำลังใจลูกศิษย์ด้วยนะครับในเวทีครับ ครูรุตแหวนเพชร เป็นมวยเชิงรับครับ IQ สูงนี่ครับถีบทำลายจังหวะ เดชสุพรรณ ซ้ายธรรมชาติ ถีบนับยิงหมัดซ้ายครับ นี่เป็นยกที่1นะครับ คู่2คู่แรกนี่จบยก2จบยก2ครับคู่แรก ยอดสวินน็อกเพชรน้ำคำยกที่2นี่เป็นคู่ที่2โอ้โหซ้ายครับแม่ดังปึ้งนะครับพี่ปะ
แม่ ดูเกมมาถึงตรงนี้แล้วน่าจะเบียดนะคุณผู้ชม นะโอ้โหหมัดขวาตรงอันตราย นี่ เพชรอันดา แฟนๆที่ติดตามทางไทยทีวี ต้องจำกันได้นะ
ใช่ใช่
รายนี้
จอมพลิกล็อกนะเพชรอันดาเนี่ยโอ้โหอัดขวาเข้าไปชายโครง นี่แรกเพลงแตกกันนะครับยกที่1ซ้ายเจอขวา
ต้นเกมยังอีกยาวยังอีกไกลครับหนทางที่จะไปสู่เส้นชัย ใครขยัน ใครทำพยายามเจาะยางไปเรื่อยครับเพชรอันดา โต้คืน นี่ เดชสุพรรณ สุพรรณบุรีก็ต้องนึกถึงนักมวยตัวหนึ่ง
ครับ
เนี่ยที่ในสายวันทรงชัยทำขึ้นมาจนโด่งดังเลย
เพชรสุพรรณ ปอดาวรุ่งเรือง
นั่นละนั่นละ เอาละครับยังโยกกันขยับกันรอเวลา หาช่องหาจุดใครหลุดใครหลวม หลวมไม่ได้หลุดไม่ได้สายตาคอยตัดล่างพยายามเจาะยางไปเรื่อยครับ เพชรอันดา เก๋าเกม ว่าไปเรื่อยครับ ขยับไม่หนีด้วยนี่ครับหมัดซ้ายตรง
เนี่ยมวยก็ออกอาวุธนี่เกมจะสนุกครับเกมจะเดือด ซ้ายกับขวา ยกหนึ่งนี่ถือว่าเน้นลูกเตะนะครับ แดงมีหมัดสลับด้วย น้ำเงินนี่มีถีบทำลายจังหวะหมดยกที่หนึ่ง
เดชสุพรรณแล้วน่ารักเหลือเกิน รูปร่างน่ารักต่อยต้องน่ารักด้วยนะครับถึงจะมีคะแนน ขยับเดินเจอแข้งขวาลำตัว
แม่ยืนมวยสวยครับ เดชสุพรรณและซ้ายด้วย เดี๋ยวดูครับดูยาวๆครับเกมแบบนี้ แลกเตะกันขวากับซ้าย
แหมเกมมาถึงตรงนี้แล้วนี่ แพ้ชนะผมว่าต้องไปว่ากันที่ยก4ยก5ต่างฝ่ายต่างแลกคนละหมัด ซ้ายกับขวานี่สนุกนี่ครับแข้งขวา โต้ไม่โต้โต้ไม่โต้คืนไม่คืนยังรอยังรอขยับขยับขยับออกไม่ออกออกไม่ออกยังออกไม่ได้แทงขวาเจอแข้งขวา เดินทีมงานเดชสุพรรณสั่งเดินอย่าหยุดอย่ารอต่างฝ่ายต่างแลกและแข้งซ้ายโต้คืน จับแล้วมาคืนซ้ายลูกนี้สวยงาม
โอ้โหหวาดเสียวครับ ความเดือดเริ่มแล้วครับยกที่สอง หมัดมาแข้งไป เตะมาหมัดตามโอ้โห เอาแล้วครับนี่ครับเจาะยางครับเพชรอันดาเสียงดังฟังชัด เดชสุพรรณก็ไม่ถอยนะครับพร้อมที่จะแลกกับนี่ครับยิงหมัดขวาสวนเข้าไป
มาอาวุธที่ออกของทั้งคู่นี่หนักแรงด้วยกันนะครับ อยู่ที่ว่าใครโดนแล้วจะยุบใครโดนแล้วจะเหี่ยวเท่านั้นแหละครับเกมยังอีกยาวอีกไกลครับนี่เป็นเพียงยกที่2ปลายยกขยับ ทีมงานเดชสุพรรณบอกอย่าหนีเจอหมัดขวา ยังไม่เข้าเป้าครับ ยังรอยังรอนี่ครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายถือว่าทำงานได้ดีนะครับ เจอแข้งขวาโต้คืน
แม่หมัดของเพชรอันดานี่มันถากไปถากมาครับ แต่มีแข้งขวาเสริม ส่วนเดชสุพรรณก็ซ้ายยาวซ้ายยาวครับไม่ถอยเลยครับ แลกกลางเวทีเลยครับเดชสุพรรณเป็นไงเป็นกันแล้วครับ นี่ครับยืนวัดระยะอยู่ขยับหาจังหวะค่อยๆเบียดซ้ายติดขวา
แม่ดูเกมแล้วมีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดครับ อยู่ที่ว่าใครจะโดนใครจะหลับใครจะลงเท่านั้นนะครับปลายยกขยับเดิน เดชสุพรรณ ตั้งรับโอ้โห ซ้ายเม็ดนี้ถึงกับผวาครับ เจอหมัดขวา เป๋เหมือนกันถึงกับเป๋เหมือนกันเอาขยับทีมงาน เบอร์มีเอาดักแทงแล้วโต้ด้วยแข้งขวา หมดยกครับหมดยก
ครับขึ้นยก3นะครับมวยคู่2แดงเพชรอันดาน้ำเงินเดชสุพรรณครับขอบคุณบริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดโดยคุณเกียรติฟ้าลหพรสวรรค์ ตลาดทรงชัยฉะเชิงเทราตลาดสดค้าปลีกค้าส่งศูนย์อาหารของฝากโทร 0923914424 ขอบคุณสบู่ชิงหลิงครับ ชมกันต่อครับยกที่3แดงเพชรอันดาน้ำเงินเดชสุพรรณ2ยกนี้เกมยังเบียดเลยนะครับท่านผู้ชม
เกมสนุกขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชม เอาละครับ ไม่หนีไม่ถอยครับขยับเปิดเกมเข้าหาหลุดครับแล้วโต้ด้วยขวาสวยงาม ตัวเล็กๆสั้นๆครับสายตาคอยดูความหนักความแรง แต่ว่าไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีเลยนะนี่ครับต่างฝ่ายต่างแลกเดชสุพรรณ นุ้ยสี่มุมเมืองเขาทำมวยถือว่าใช้ได้อยู่แล้วโอ้โหเจอหมัดเป๋เป๋มาจับเค้นในเน้นในจับแทงแทงไม่แทงตีไม่ตีดูจับต่างฝ่ายต่างแลกเอาละครับอย่างนี้สนุกแน่นอนต้องลุ้นกันมากยกแน่
โอ้โหครับใส่กันหวาดเสียวครับบีบหัวใจกองเชียร์ ทั้งหมัดทั้งศอกครับเพชรอันดาศอกศอกมาหมัดไปเข่าสู้ครับ สวนด้วยหมัดครับ เดชสุพรรณเอ้าไม่ถอยครับโอ้โหโดนศอกโดนศอกปากศอกคืนครับเอาละครับแตกแล้วครับเดชสุพรรณแตกครับ
นี่ครับนี่ครับ นี่อะไรนี่คือคุณภาพของวันทรงชัย
ทีบ
โดยท่านนายกสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดร.ปริยากร โปรโมเตอร์ทรงชัยออกคู่มวยมาแล้วต้องไม่ทำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านผิดหวังอย่างท่านที่ได้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้
โอ้โหดูเดือดดูเดือดเลือดพล่านครับ
นี่แหละครับ โอ้โหเข้มจริงๆครับคุณผู้ชม
โอ้โหและทนทายาททั้งคู่วิปะต่างคนต่างโดนนะครับ ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าครับอ้าว
โอ้โห
เข่าแล้วครับศอกครับปากศอกขึ้นมาอ้าวศอกมาศอกไปศอกมาศอกไปเข่าอีกทีครับเดชสุพรรณเพชรดายิงบัตร 1-2 ตีเอาแล้วครับวงใน
เยี่ยมยอดครับเกมออกมาอย่างนี้นี่
วงใน
ดุเดือดมีไหมเสียงตะโกนจากพี่เลี้ยงทีมงานต่อยเป้าใหญ่เล่นเป้าใหญ่บัดโอ้โหออกมาตะละหมัดหวาดเสียวเสียวไปเสียวมาครับเอาแทงแทงแตกแตกไม่แตกแตกเอาทางด้านเอาเลือดเริ่มออกเลือดเริ่มออกครับเอาฟันด้วยศอกเพชรอันดาเดินเพชรอันดาเดินต่างฝ่ายต่างแลกยังไม่แน่นะยังต้องลุ้นต่อลุ้นต่อเอา
ไม่แน่ครับนี่แหละครับเสน่ห์ของศึกวันทรงชัยครับ โหดทะลุมิติครับคู่นี้โอ้โห
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดต้องบอกว่าเยี่ยมยอดครับเกมออกมาแบบนี้
ใส่กันไม่หยุดเลย
แข้งขวา โต้คืนหมัดขวาความแรงของอาวุธนี่ยังไม่หยุดนะครับทางด้านเพชรอันดาเจาะเข้าไปที่มุมไล่ไปที่มุมตัดพื้นที่ให้แคบวงในมาฟันด้วยศอก เอาแทงไม่แทงไม่แทง โอ้โห สุดเร้าใจจริงๆครับคุณผู้ชม โอ้โหโดนเยอะเลยนะ
โอ้ยังไม่หยุดยังไม่หยุดครับโดนเยอะครับ
โดนเยอะนะ ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้เดชสุพรรณ
เดชสุพรรณโดนเยอะมากอยู่ด้วยหัวใจครับท่านผู้ชมอยู่ด้วยหัวใจไม่รับอย่างเดียวครับเอาคืนนะครับเดชสุพรรณหาจังหวะเอาคืนเอาคืนนะครับนี่ครับเข่าครับเอาเข่าไปกินครับตีห้าดอกตีเข่าฟันศอกเอาละครับ เดชสุพรรณโอ้โหฟันศอกแลกกันเอาหมดยกครับหมดยกหมดยกหม้ดยก
โอ สุดยอดครับสุดยอดครับโอ้โห บรรดาแฟนมวยภายในสนามนี่ตบมือกันเกลียว
ไกลขายทั่วโลกดื่มน้ำโซดากินผลไม้จัสซ่าแล้วสดชื่นโดยคุณศิบิยาอินจันปันขอบคุณครับ
พร้อมทั้งขอบคุณคุณสุจินต์พิทักษ์ครับอุปนายกสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นี่ คุณสุจินต์พิทักษ์นะครับขอบคุณครับเอาละครับตอนนี้แม่ทราบข่าวว่ามียามา 50,000 บาทฉีดยาให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแล้ว
เดินครับน้ำเงินเดินเดชสุพรรณ
สั่งให้เดินอย่างเดียว
ชน แข้งขวาของเพชรอันดา ดึงตัวหลบตัดล่าง
แม่หัวใจเกินร้อยจริงๆครับ นอกไม่สนชนในแล้วตอนนี้เดชสุพรรณ ค้ำไปแทงไปออกลีลาสายตาออกไปเรื่อยครับ แข้งขวาเตะ เพชรอันดา เพชรอันดาออกลีลาเอาขยับเดินทีมงานสั่งเดินแล้วมียามา 50,000 ฮุกด้วยขวาแทงด้วยขวาเอาขยับเดินอย่างเดียวทีมงานสั่งเดิน
แม่ทีมงานของ หนุ่ยสี่มุมเมืองครับบอกให้เดินไวๆเดินไวๆครับอ้าวชนแล้วครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งยาวๆโอเสียบเข่าครับลูกแหลมๆของเดชสุพรรณ หักออกไปวางแข้งขวาครับเดชเพชรอันดา
โอ้ มาถือว่าเป็นเกมที่เยี่ยมยอดอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชมเดินรีบเดินไวครับเดชสุพรรณตัดพื้นที่เข้ามุม ไล่เข้ามาติดมาดันมาตีด้วยเข่าซ้ายกรรมการต้องแยกว่ากันใหม่ออกมาสู้กันใหม่กลางเวทีขยับเปิดเกมเดินเอาละนอกไม่สนชนในแล้วตอนนี้ไม่สนอาวุธแล้วเจอแข้งขวาเอาละครับอย่างนี้ไปชกไปยกสี่
เพชรอันดานี่ใช้จังหวะครับฝีมือดึงตัวหลบผิววนออกรอบเวทีครับออกซ้ายออกขวาแล้วก็มีแข้งขวาสลับครับสกัดการบุกของเดชสุพรรณ นี่ครับออกซ้ายออกขวา เดชสุพรรณใช้ความเปรียบได้เปรียบของช่วงชกครับเดินเบียดตีได้ไหม
แม่ก็ถือว่าสู้ได้ดีนะ เดชสุพรรณ หัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับโอ้โหแข้งขวาแข้งนี้เสียงดังฟังชัดแข้งขวาสาดไปเรื่อย พยายาม โยนเข่าขยับไล่มาติดมาออกไม่ออกแข้งขวาคอยสาด บังสายตาคอยดู อาวุธเริ่มเบาลงไปนะครับทางด้าน
ใช่ครับ
เดชสุพรรณ
ทีมงานของเดชสุพรรณก็หวังลูกเสียบแบบนี้นะฮะสัก 3-4 จึกครับมันยังไม่เข้าครับพี่ปะ นี่ฮะและขวานี่วงนอกโดนแข้งขวาของเพชรอันดาครับรับขวาเยอะไม่ดีนะครับ
มวยอย่างนี้ถ้าแทงเข้าไปจึกเดียวแล้วออกอาการแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับ เราว่าโอ้โหมันดื้อจริงๆครับ เดชสุพรรณ แต่ก็รับอาวุธไปเยอะแต่ก็ยังไม่หยุดไม่หยุดยังไม่ยอม เจอแข้งขวา ขยับขยับแทงอะไรช้าช้าไปนิดนึงช้าไปนิดนึงออกไปเรื่อยสายตาออกลีลาแล้วออกแข้งด้วยไม่ใช่ออกเปล่านะ เอาขยับแทงด้วยขวามาเดินไวเดินไวเดินรีบแทงเอามีอาการหรือเปล่ามีอาการหรือเปล่าแข้งซ้ายเตะเอาเฮฮาเฮฮาโอ้โหดูโอ้โหเอาละครับเกมเข้มข้นหวาดเสียวหวาดเสียวยังสาดไปเรื่อยครับหมดโยกกับว่าตื่นเต้นครับ
มวยวันทรงชัยและ S1 ครบวงจร ขอบคุณครับ
ครับพร้อมทั้งขอบคุณท่านอุปนายกสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณสุจินต์พิทักษ์นะครับพร้อมทั้งปริศนาวงศิริมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนี่ตอนนี้เข้ากล้องอยู่เรื่องอะไรโนราสออนโนราสออนนะครับติดตามนะครับนี่คุณไก่นะครับ
มาวันนี้มาด้วยครับมาทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งคุณสุจินต์และก็พี่ไก่ปริศนาครับ <laughs> ยกสุดท้ายเริ่มไหมครับ แดงเพชรอันดาน้ำเงิน เดชสุพรรณ
มียาตอนนี้ 100,000 บาทเลย
ครับ
ฉีดถ้าหากว่าชนะ
ฉีดเดชสุพรรณ
สำหรับเดชสุพรรณนะครับ
ครับ
100,000 บาทโอ้โห แต่ว่าเกมของไอ้เจ้า เพชรอันดามันไม่ยอมหยุดแต่ว่าไอ้เดชสุพรรณก็ไม่หยุดนะ
ไม่แน่นะไม่
มันยังเดินมันยังเดินรับเอาว่ายังไง
แน่นะพี่ปะ ยังเชียร์อยู่นะเสียงเชียร์ยังดังอยู่นะครับในเวที เดชสุพรรณขวาในขวาใน
โอ้โห นี่แหละครับ
ดูครับค่อยๆตีไปครับ 3-4 ดอก
กินดีซ้อมดีกินดีซ้อมดีสู้ตลอด
เตะซ้าย
ไม่ยอมหยุดครับโดนเยอะก็ไม่หยุด ยังขยับเดินรับแข้ง ไล่เข้ามาไล่เข้ามาออกไม่ออกอาวุธต้องออกแทงด้วยขวาเจอแข้งขวาแทงด้วยขวา เอาละครับในช่วงปลายยก นี่มียา 100,000 บาทนะโอ้
แม่ช่วงที่เด็ดที่คานี่แข้งขวาของเพชรอันดานี่งามๆหลายดอกนะพี่ปะนะ วันนี้แข้งขวานี่
ในช่วงปลายยก ก็ถือว่าเดินตลอดนะ
ครับ
ไม่ยอมเหมือนกันครับรายนี้ถือว่าเป็นนักมวยที่ดื้อเอาการนะครับมา
โอ้ยสลับดอกโยนเข่าครับ
มีสองชั้นสองชั้นสองชั้น ในช่วงปลายยกสุดท้ายครับคุณผู้ชม แม่มวยอย่างนี้ไอ้ลูกน้องผมคนหนึ่งนะไอ้เจ้าอินทรีแดงกิจสิงห์น้อยบอกแม่ชอบเหลือเกินฝีมือมันจัดจ้านมากครับว่า <laughs> เอาดูดันดันคำแล้วแทงไปเรื่อยยังไม่ยอมหยุดนะครับ
ยังมีเวลาครับมีเวลาครับแต่เหลือน้อยแล้วครับเวลาจะทันไม่ทันทันไม่ทันครับเดชสุพรรณ
ยังไม่ยอมหยุด ปีเร่งกองรัว
ทีมงานบอกเดินเร็วกว่านี้อีกเดินอีกเดินอีก
เข้าสู่ช่วง สุดท้าย
มีชูกำปั้นด้วยครับชูกำปั้นแล้วครับเอาละครับ
โอ้มีหมัดมามีอาวุธทุกลูกเหมือนกันนะ
หมัดหมัดเท่านั้น หมัดเท่านั้นครับเดชสุพรรณครับต่อยลำตัวเอ้า งอไหมงอไหมครับวงในหักพวงมาลัยแม่ตีได้ไปหนึ่งดอกครับโอ้โห
มวยตัวนี้มันถือว่าไม่ยอมจริงๆนะ
แม่แต่เพชรอันดานี่แกโดนแต่แกไม่ยุบกับพี่ป่าแล้วขวานี่ครับ
แล้ว ยุบหรือหยุดนิดเดียวนี่เป็นเรื่องทันทีนะครับมวย
แข้งขวายุบไม่ยุบเลยครับทำท่าจะยุบยุบแต่ไม่ยุบครับเพชรอันดา
ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เดือดตื่นเต้นอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
โอ้ ซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์นี่โอ้โหเกินร้อยพี่ปะเกียรติทรงฤทธิ์อ่ะ
คุณเบนครับวันนี้ทีมงานเบนเกียรติทรงฤทธิ์คุมมาเองเลยนะครับ
ครับ
ในช่วงท้ายปลายเกมแล้ว
โอ้
เสียหลักเสียหลัก
ย เสียหลักครับเพชรอันดา
เอาละครับ คุณผู้ชม ในช่วงปลายยก
<laughs> ไม่เข้าเลยครับ แม่
มั่นใจแล้วมั่นใจ
เดชสุพรรณทีมงานบอกว่าไม่ต้องเข้านะครับ
มั่นใจทันไม่ทันต้องดูกันที่ตรงนั้นครับอยู่ที่กรรมการ
<laughs> ครับ
เอาละครับในช่วงปลายนะครับ อะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้
ปีเร่งกองรัวแล้วครับช่วงปลายยกแล้วครับ
ฝ่ายแดงเพชรอันดาน้ำเงินเดชสุพรรณ
เวลาเหลือก็นิดเดียวครับ
หมดยกสุดท้าย
เอาแล้วพี่ปะ
รอกันสักครู่นะครับ
แม่เราดูอารมณ์นักมวยในต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะ
โอ้โหดูครับ
อารมณ์นักมวยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่กรรมการ
โดยเฉพาะทางด้านฝ่ายน้ำเงินสู้ได้ถึงฎีกาจริงๆครับ
ครับ
โดนเยอะนะอาวุธมวยแต่ว่าแกไม่ยอมหยุดนะครับ
ใช่ครับ
กรรมการรับคะแนนท่านที่2มาถึงท่านที่3ผู้ชนะ นักมวยทางด้านมุมแดงมาเลนหวาดเสียวนะ
หวาดเสียว
เพชรอันดานะครับ
ครับ